ด้วย culture ของมิตรผลนะครับ ก็คือร่วมอยู่ร่วมเจริญนะครับ ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนก็คือ มิตรผลพร้อมที่จะพัฒนาไปกับชุมชนตลอดครับหนึ่งของโรงไฟฟ้าเบตงกรีนพาวเวอร์ก็อยู่ในพื้นที่ชุมชนตรงนี้นะครับ เราก็ได้มาร่วมกันคิดว่าเราจะพัฒนา ศักยภาพคนในพื้นที่อย่างไรได้บ้างนะครับ ก็เลยมาร่วมกันคิดตกผลึก มาตกผลึกกันที่ตัวมิตรผล สร้างสรรค์เยาวชนสร้างศิลป์นะครับทำไมถึงเป็นงานศิลปะตรงนี้นะครับทีนี้เรามองว่า เด็กในพื้นที่นะครับ เราอยากให้เด็กในพื้นที่คนในพื้นที่นะครับ ได้ เรียนรู้นะครับ ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ โดยผ่านงานศิลปะเป็นตัวกล่อมเกลาจิตใจให้เด็กใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ ให้ห่างไกลจากยาเสพติดรวมถึง การนำศิลปะตรงนี้ครับไปต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพให้กับตัวของน้องๆเองครับ
โครงการมิตรผลสร้างสรรค์เยาวชนสร้างศิลป์ค่ะเกิดขึ้นมาค่ะโดยที่ luukrieang เองค่ะเราก็ได้รับโอกาสจากบริษัทมิตรผลนะคะที่จะให้มาทำงานกับน้องๆที่เป็นกลุ่มภาวะที่อยู่ในภาวะยากลำบากในอำเภอเบตงค่ะเนื่องจากว่าเราเล็งเห็นว่าน้องๆที่อำเภอเบตงหลายคนค่ะยังขาดโอกาสโดยเฉพาะในเรื่องของศิลปะค่ะซึ่งเราเชื่อมาตลอดของการทำงานluukrieangนะคะซึ่งluukrieangเองเราทำงานด้านการเยียวยาอันเราจึงแบบสนใจในเรื่องของการทำงานศิลปะเชิงศิลปะบำบัดนะคะโครงการนี้ก็จะทำให้เรามีโอกาสได้พบเจอน้องๆที่อยู่ในภาวะยากลำบากในพื้นที่อำเภอเบตงค่ะที่มีโอกาส ส่งรายชื่อมาแล้วก็เขียนนะคะเขียนบทความแนะนำตัวเองเล็กๆส่งใบสมัครมาผ่านคุณครูแล้วเราก็มีคณะกรรมการร่วมกันพิจารณาแล้วก็ที่สุดเราก็มีน้องๆที่ผ่านเข้ารอบโครงการนะคะ28 คนทั้งหมดนะคะ ในโครงการนี้ค่ะเราเชื่อว่าตลอดกระบวนการในโครงการ งานศิลปะทั้งหมดนะคะจะช่วยฟื้นฟูเยียวยาเด็กๆเหล่านี้ที่สำคัญค่ะเราเชื่อว่าในโครงการนี้นะคะจะทำให้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องงานศิลปะโดยเฉพาะทักษะการวาดรูปในแบบที่ตัวเองสนใจโดยคุณครูที่เป็นคุณครูสอนเรื่องศิลปะจริงๆนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเราทราบมาว่าโรงเรียนเองก็ไม่ได้มีคุณครูที่สอนศิลปะอยู่ในโรงเรียน ในฐานะที่ luukrieang เองค่ะเราสนใจเรื่องงานศิลปะบำบัดอยู่แล้วนะคะเราจึงได้ประสานกับคุณครูที่มาสอนในโครงการนี้นะคะร่วมกันทำงานกับน้องๆตลอดระยะเวลาโครงการ ในระยะเวลาโครงการที่ผ่านมาค่ะเราไม่ได้แค่สอนศิลปะค่ะแต่ว่าเรายังทำความรู้จักกับน้องๆอย่างใกล้ชิดมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือเขาในอนาคตอย่างเรามีแพลนที่จะทำงานกับเด็กๆในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตและในโครงการนี้นะคะนอกจากเด็กๆได้เรียนศิลปะแล้วก็มีชิ้นงานศิลปะแบบน่าสนใจแบบว้าวหลายงานมากนะคะที่หลายท่านจะได้เห็นในวันนี้นะคะแล้วก็เด็กๆนี้ค่ะรวมทั้งคุณครูนะคะเราก็มีโอกาสได้ไปเปิดหูเปิดตาไปชมงานศิลปะที่สงขลาแล้วก็ได้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคุณครูล้อที่ปัตตานี
จากที่เด็กได้มาเรียนในโครงการนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าเด็กมีความตั้งใจนะครับมีความตั้งใจมากแล้วก็ เป็นเด็กที่ส่วนหนึ่งก็คือมาจากเด็กที่ลำบากยากจนแล้วก็เป็นเด็กที่สมาธิสั้นส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กที่สมาธิสั้นก็มีแล้วก็ มีปัญหาทางครอบครัว คือดีใจมากนะเพราะว่า พอไม่ได้มาจากการเรียนของโครงการนี้ได้เรียนศิลปะ รู้สึกว่าเด็ก มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลงในที่นี้ก็คือหนึ่งเด็กจากที่เป็นเด็กที่ก้าวร้าวบางคนก็ก้าวร้าวในความรู้สึกนั้นที่เราสังเกตจากที่เราสอนที่โรงเรียนก็จะเป็นเด็กที่สงบและก็มีความตั้งใจ แล้วก็ คิดว่าศิลปะเนี่ย สามารถที่จะช่วยนะช่วยที่ทำให้เด็ก มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เราคาดไม่ถึง
ก็สำหรับความรู้สึกที่ผมได้เรียนมาตั้งแต่ตอนแรกนะครับคือผมได้รู้สึกว่า ผมได้ทำในสิ่งใหม่ๆ ได้รู้จักการลงสีมากขึ้น จากแต่ก่อนที่ผมไม่เคยลงสีเป็นเลย ตอนนี้ก็มีความแบบลงสีสวยขึ้น แล้วก็แบบมีความดูดีขึ้น แล้วก็จากแต่ก่อนที่ไม่เคยจะแบบกล้าวาดรูปหรือว่าอะไรแบบนี้ ผมก็กล้าที่จะวาดมากขึ้น สำหรับกิจกรรมนี้ผมคิดว่ามันดีมากเลยครับ เพราะว่าผมได้มีความรู้สึกว่าทำให้ผมนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ดีขึ้น มีความกล้าแสดงออกมากขึ้น
จากการที่เราไม่ได้มาดูงานนะ คือสังเกตเด็กเราอ่ะมันไม่เคยไปไหนเป็นเด็กที่ว่าถ้าโรงเรียนผมก็เด็กชาวเขาก็คือไม่เคยไปไหน ครั้งแรกที่ผ่านมานั่งรถที่สกอมอ่ะเห็นทะเลครูนั่นทะเลเหรอใช่แล้วก็ถามว่า ทะเล เขาจอดไหมครูความสูงเฮ้ย นี่เขาไม่เคยเห็นเหรอหนึ่งก็คือส่วนนี้นะก็คืออย่างน้อยได้เปิดหูเปิดตาได้รู้ว่าข้างนอกเป็นยังไงมั่งจากที่เขาอยู่ตรงนี้ สองก็คือว่าเด็กได้รู้การ ข้างนอกมันเป็นยังไงการศิลปะรู้ว่าการคบเพื่อน หลายๆอย่างก็ได้อยู่กับเพื่อนหลายๆคนจากที่คนอีกคนหนึ่งอยู่เดียวดายคนเดียวความรู้สึกตัวเองว่าเหมือนกับด้อยแต่เวลามาอยู่กันหลายๆคนมีความรู้สึกว่า ความร่าเริงความอะไรที่มันความสุขอีกแบบหนึ่งอีกอย่างก็คือได้ความรู้จากวิทยากรที่เข้ามาบรรยายให้ได้รู้ ศิลปะคืออะไรอะไรทำไมต้องเรียนศิลปะ
จากที่ได้เห็นการดำเนินโครงการที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงท้ายสุดของโครงการก็คือ เราได้เห็นความตั้งใจของน้องๆนะครับ จากน้องๆคนที่มาเริ่มโครงการแรก ๆ ก็คือ บางคนก็ งานศิลปะก็ไม่เป็นเลยนะครับ บางคนก็มีความรู้พื้นฐานทางด้านงานศิลปะ พอน้องๆเขาได้ผ่านการอบรมเรียนรู้ตรงนี้ครับ น้องเขาก็ สามารถผลิตงานสื่อที่งานศิลปะที่ออกมาแบบได้สวย จนเราไม่คิดว่าอันนี้เป็นงานของเด็กเพิ่งได้เรียนเข้าคอร์สเนี่ยไปไม่นานมานี้เองก็คือเขาสามารถวาดภาพออกมาได้สวยโดยเฉพาะรูปภาพด้านหลังเนี่ยครับออกมาได้สวย
ตลอดกระบวนการเราเชื่อว่าโครงการแบบนี้ มันประทับใจมากนะคะและก็ที่สำคัญคือเด็กๆได้เรียนรู้ตัวเองผ่านงานศิลปะที่เขาได้เรียนรู้ที่สำคัญค่ะเราเชื่อว่ากระบวนการเหล่านี้ทั้งหมดมันจะช่วยเยียวยาเด็กคนหนึ่งให้มีความเชื่อมั่นมีความกล้าหาญมากขึ้นที่สำคัญค่ะเมื่อไหร่ที่เราเปิดใจค่ะศิลปะก็จะทำให้เราได้รู้จักกันมากขึ้นนะคะในโครงการมิตรผลสร้างสรรค์เยาวชนสร้างศิลป์นะคะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ luukrieang เองเราในฐานะที่เป็นองค์กรดำเนินงานเนี่ยเรา มีความภาคภูมิใจและอยากจะทำงานแบบนี้ และเราเชื่อว่าเด็กๆหลายคนในพื้นที่ประเทศไทยนะคะไม่ใช่เฉพาะแค่ที่เบตง ถ้ามีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมแบบนี้ เด็กหลายคนจะเป็นโอกาสดี เป็นโอกาสทองของเด็กหลายคน และเราเชื่อว่า นี่คือการผลิตเมล็ดพันธุ์สันติภาพที่อยู่ในพื้นที่เล็ก ๆ อย่างที่เบตงนะคะและก็อยากให้มีโครงการแบบนี้เกิดขึ้นงอกงามในใจเด็ก ๆ พร้อมกับศิลปะที่ทุกคนจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันตลอดโครงการค่ะ
'Cause girls like you run around with guys like me till sundown. When I come through, I need a girl like you, yeah, yeah. Girls like you love fun and yeah, me too. I want when I come through, I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I need a girl like you, yeah, yeah.